สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดก็เพื่อนไม่ค่อยเยอะ ทำคลิปก็เพื่อนไม่ค่อยเยอะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้จะพามาดูท้องทุ่ง ที่เมืองสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้เขาทำนารอบที่สาม รอบหนึ่งสองเขาเกี่ยวไปแล้วนะคะ นี่รอบที่สาม เมืองสุพรรณบุรีเขาจะทำนากันสามรอบนะคะ อันนู้นนะหอคอยเมืองสุพรรณ อันนี้คือหมู่บ้านยิ่งรวยนะคะ มาส่งนักเรียนค่ะ เจอทุ่งนาก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนดูหน่อย เหมือนบ้านเราภาคอีสานเขาจะทำปีละหนึ่งครั้งใช่ไหม แถวโคราชเขาก็ทำปีหนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย ปีหนึ่งหนึ่งครั้งกับทำปีละสองสามครั้ง เราก็ว่าปีหนึ่งสองสามครั้งจะดีกว่าเนาะ เศรษฐกิจพอเพียง ทุ่งนาในหมู่บ้าน ต่อไปตรงนี้ก็คงจะไม่มีทุ่งนาอีกแล้วละเพื่อนๆ เราคิดนะ น่าจะเป็น เขาคงจะเอาไว้เก็งราคามากกว่า ที่เห็นหลังคาอยู่นู้นก็คือโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ สีส้ม นู้นหอคอย อันนี้ถนนเส้นนี้ที่จะออกไปทางรถไฟ เข้ากรุงเทพไปนครปฐมไปอำเภอสองพี่น้องนะคะ แล้วก็ไปไปได้หลายที่ค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีแยกได้ มันเป็นเส้นทางผ่านนะคะ เมืองสุพรรณบุรี ใครจะมาเที่ยวเมืองสุพรรณก็มาได้นะคะ ถนนเส้นเดียวมีวัดเก้าวัดให้ไหว้พระจบในคลิปเดียว แลนด์มาร์คอู่ทองก็เสร็จแล้วนะคะ ที่เขาทำแลนด์มาร์คเป็น เป็นสะพานกระจกที่ให้เราให้เราได้ไปขึ้นชมวิว จุดชมวิวนะ วัดพระใหญ่เขาเรียกวัดเขากำแพงนะคะ วัดเขากำแพงที่มีพระแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในประเทศหรือเปล่าหรือในโลกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ แต่เราคิดว่าพระแกะสลัก แล้วเขาก็ทำสถานที่ท่องเที่ยว คนเที่ยวเยอะเลย คนกำลังไปเยอะ เสร็จแล้วนะคะ แต่เขายังไม่ได้เปิด เพื่อนๆ ถ้าจะมาเที่ยวก็มาได้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองสุพรรณมีเยอะค่ะ นั่นคือหอคอย เป็นจุดชมวิวของเมืองสุพรรณบุรีนะคะ สถานที่น่าเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมีเยอะค่ะ อยู่ประเทศไทยเที่ยวเมืองไทยยังไม่ทั่วถึงนะคะ เที่ยวทั่วไทยปลอดภัยกับค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างนั้นเพื่อนๆเดี๋ยวเราขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ถ่ายคลิปให้เพื่อนดู อันนี้มารับลูกค้าส่งเราก็เลยจอดแวะทำคลิปให้เพื่อนๆดูซะหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ